ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาถึงขั้นตอนการตีตะกั่วครับ ตีหน้าตะกั่วคือหมายความว่า ไล่ ทองไล่โลหะมีค่าให้มันลงถึงพื้นถึงก้นเบ้าครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม เราหลอมมา แปดเก้า ชั่วโมง ถึงในจุดนี้เขาละลายหมด เราก็ต้องขั้นตอนต่อไปตีตะกั่วครับ ไม่งงนะครับ ตีตะกั่วคือไล่โลหะมีค่าลงไปให้อยู่ข้างล่าง ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เปิดไฟ เข้าไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็ปิดไฟตักตักหน้าออกครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม รอคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ